สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมพี่น้องหวยซองเงินล้านนะครับผม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม เจ็ดเก้าตรงๆเด้อพี่น้อง เอา งวดนี้บ่าวเฒ่านะครับพามารับชมพามาฟังน้ำกัน นะครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอาบ่อะไรนะครับผมเข้าไปรับชมเข้าไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวยซองนะพอเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วเอาธรรมชมนี่ครับ มาดูด้วยกันนะครับผม สิบเจ็ดมกรานะครับ เจ็ดเก้าตรงตรงๆวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหวยซองบ่าวเถาพารับชมงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพอคนมาได้มาแล้วนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เข้าตรงๆได้มาพอ
เข้าตรงๆเลย
เข้าตรงๆเลย
แม่น
อืม
ที่แน่คือเลขวิ่งนี่บ่มีหลุดจักงวด
บ่มีหลุดจากงวดนะพอเนาะ
แม่นแต่ว่าจับคู่ก็มีเขามีหลุดอยู่
มีเขาไม่หลุดอยู่
แม่น
ครับผมบ่าวเฒ่าก็เลยเคยลงปีแล้วลงให้หลายงวดนี้ได้พอเนาะ
แม่นแม่น
มาหลังๆก็
อืม
หยุดไป
อืม
หยุดไป
ลางเทื่อ ลางเทื่อมานำกันคือคือเขาเคยเอาแตะกี้เนาะ
อ่า เลขวิ่งมานำกันมันบ่พอเอาท่านผู้ชม
แม่น
มารับชมแล้วพี่น้องได้อหาได้โชคนำกัน
อืม
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
ครับ
หกสิบเจ็ดนะพอเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นเลขของคู่คือเก่าครับผม
หกคู่
หกคู่ท่านผู้ชม
เกือบแตกสามตัวหนึ่ง
เกือบแตกสามตัวบ่พอ อืมหาเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดเก้าตรงๆเลย นะครับเป็นชุดบนก็ถือว่าบ่หลายคู่ที่พี่น้องเป็นกระเด็นให้เลยหลักเจ็ดวิ่งเจ็ดอืม
อืม
นะครับวิ่งเจ็ด เอาเลยพอ
อืม
ไว้ซองเงินล้านนะท่านผู้ชมเด้อ บนล่างบอกว่า มาได้บนล่างมาครับผม
แม่นมาได้บนล่าง
หกคู่บนล่างเลยพี่น้องเด้อนะครับนี่บ่าวเฒ่าเป็นเขียนว่าหวยซองบนล่างพี่น้อง หกคู่เท่านั้น ครับ บางคนคือว่าเอาหวยซองคือบนตัวเดียวสั้น <laughs> มันก็แล้วแต่ที่มานะพี่น้องเนาะ นี่สายพ่อแต้มส่งให้นะครับท่านผู้ชม ถือว่างวดต้นปีก็ถือว่าเดินดีนะพอเนาะ
แม่น
เข้าตรงๆเจ็ดเก้า หวยซองเงินล้าน
หวยซ่องเฮามันมันมันบ่แม่นเลขลับ
มันมาเป็นเลขลับมันบอกว่า
มันบ่แม่นเลขลับมันสิมีตัวเดียว
อ่า ถ้าเลขลับนี่จะมีตัวเดียวหรือสองคู่
มันบ่ แม่น แม่นบ่เกินนั้น
อ่า หวยซองเขาก็จะมีเป็นชุดจังซี่
มันเป็นชุด
มีเป็นชุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ บางคนว่าเอาหวยซองคือมีหลายคู่หลายชุด มันบ่แม่นหวยลับพี่น้อง ถ้าลับอันนี้อาจจะมีคู่เดียวสองคู่ ถ้าซองก็จะได้เป็น เป็นชุดแบบนี้ นะครับ
นี่แนวเลขวิ่งเขานั่นวิ่งเขาบ่พลาดทั้งหมดหรอก
ครับ เลขวิ่งเข้าทุกงวดได้อพี่น้องได้อหวยซอง
แม่น
งวดที่แล้วก็มาตัวเด่นเลยนี่พ่อ ท่านผู้ชม เจ็ดเก้าตรงๆนะครับ
วันนี้ตามเขาเตรียมเบิ่งนี่มันคืออยู่ในนี่ก็ได้
คือเห็นมาครับผม
คือแล้ว
โอ้ติดแปดเลขดังนะพอเนาะ
อืม แม่นมันมาจังซี่เนาะ
อืม
แต่เขาเน้นเน้นเน้นหา
เน้นหาอืมเอาท่านผู้ชม ก็ถือว่า บ่ได้เน้นแปด
แต่ว่าให้ระวังมันมานำกันแต่ว่าจับคู่ก็มีอยู่มีอยู่
ครับ มียนบ่
แม่น
อืม ครับหมวดเก่าได้อพี่น้องเด้อ นะครับเจ็ดเก้า เห็นไหมครับผม วิ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชมนี่ของ งวดที่แล้ว ศูนย์ห้า สองห้า แปดห้าท่านผู้ชมนะครับผม ศูนย์แปด สองแปด หกแปด อื ม
เขาตากรรมการบ่
เข้าตากรรมการอยู่พอ
เนาะ เนาะ มากที่เรียกว่านี่
<laughs> ครับ
เออ
อืม
อันนี้มันมัน มันมาเข้ากับเลขคำนวณห่อนะมันอืม
แมนนะครับเนาะ แต่คันคันจะไปมักลักแปดไม่กับบ่ได้เลยพี่น้องมาลักลักหาพี่ละ อืม ลักแปดก็ได้อยู่ครับได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่แต่ว่าผมมันบ่เอาหกแปดที่พอผมเอาแต่ผมมักแต่แปดห้า
เห็นบ่ เออมันก็มาตัวเดียวเนาะเลขเนาะมันก็บ่ได้มาหลายตัว
อืมแปดห้าห้าแปด
อืม ระวังไว้ศูนย์ห้าสองห้าระวังไว้เลขบนนี่
กับ อืม
เออ
อืม
เห็นบ่ล่ะคันซื้อลอตเตอรี่เขาซื้อเด่นติดติดนี่ล่ะติดแปดหางสิ
เลขบนเนี่ย ติดแปดมันบ่
แม่น
ผมก็เอาแต่หาแปดต้องมาสอบ <laughs> เออ
เอาก็กลับไป ซื้อกลับไป
นะครับ
อืม
หาล่างหาลอตเตอรี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นชุดบนล่างบ่พอ
ชุดบนล่าง
ชุดบนล่าง
แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้าตะบนนี่
อืมส่วนมากมาบน
ส่วนมากจะมาบน
อันนี้คือเจ็ดเก่านะพอเนาะ
เออ
เจ็ดเก่าเห็นบ่พี่น้อง ก็เป็นบนล่าง นะครับแต่ถ้า พอมามามาบนนะครับ มาบนอืม นะครับผม สามตัวท่านผู้ชม สามตัวแปดศูนย์ห้า แปดสองแปด
อืม
งามพอแปดสองแปดเนี่ย
ถ้ามาสองหางงวดนี่
ครับมันมาหามาเบิ่นสามงวดเลยเด้
โอ้ก็คิดว่าได้
อืม
เขาตามนี้แต่ว่าพอเตรียม คันคันคันตามเลขวิ่งนี่เนาะ ตามเลขวิ่งที่พอเตรียมเคยเห็นบ่
เอาตัวตัวนี้เน้นสองหางเน้นหางไหนล่ะพ่อ
มันบ่เน้นเลขสามตัวเขาบ่เน้นให้
บ่เน้นให้เล่นมาครับ
บ่แม่นแต่ว่าเขาเน้นเลขเลขวิ่งเขาเน้นไม่อยู่แต่มันก็เน้นตามตามนี่แหละ
อืม ครับ อืม
ตามทิศหานี่แหละ
ครับผม
การสีท่าสีไว้เนาะ
ท่าสีเลยพ่อ
เออคืออย่างบางวันนี่เพิ่นเน้นเจ็ดบ่
อ่า ครับ
เออ ก็สามหางนึงก็บ่หลายดอก
ครับ เพิ่นเน้นราคาได้พี่น้องเด้อลักแปดบ่ได้เอาราคานี่ครับผม
ราคา
ถ้าติดหาแปดนี่ก็ยากอีกพี่น้องแปดหานี่ก็ได้ เอาศูนย์หาสองหานี่แหละท่านผู้ชม นะครับ
เรียกรถเบาเท่าได้ศูนย์ห้า
ศูนย์หาเพราะว่าปีที่แล้วทั้งปีเลยครับผมมาปลายปีเมื่อกี้ผมมาจะแผ่ว
เอาเลขวิ่งตัวเดียวเมื่อกี้นี่ทายเบิ่งอยู่เป็นบ่
แมน
สอง
สองครับผม สองหาสองมากับหา
เมื่อมันได้เก่าอันบ่
เออ อืม
เอานี่
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอตรงๆนะพี่น้องเด้อจะได้พอ นะครับ หวยซองเงินล้านพี่น้องถ้าเป็นเลขลับจะคู่เดียวโยพรว่าอันนี้สายโปรแกรมมันส่งมาให้นะครับจากกทมคนละ นะครับผม
ครับ
เอามาแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับผม บนอันนี้งวดที่แล้วเห็นป่ะพี่น้องอ่างวดที่แล้วนี่พอเพิ่นจะเขียนตัวน้อยแน่ นะครับผม
บ่ประหยัด
งวดที่เราสี่กับเจ็ดเน้นเจ็ดเลยนะพอเนาะ
แม่น
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้ามาเจ็ดเก้าตรงๆสามตัวเกือบแตกเห็นไหมครับหาเจ็ดเก้า โอ้นี่เก้าเจ็ดเก้านี่ก็ ดังกระหึ่มเนื้อพอเนี่ย
แม่น
เอางวดนี้นะครับท่านผู้ชมแคปไว้นะครับท่านใดท่านใดมั่นใจก็เบิ้งไว้ก่อนแต่ว่าติดแปดนี่ก็ถือว่าดังคักเนาะพี่น้องเนาะ อืมหาได้ก็ได้
แม่น
หาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่แน่เด้ มันจะลบเลขดังมากนี่ก็ได้พอศูนย์ห้าสองห้านี่ก็งาม
แม่น
ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับบนล่างนะครับ ห้ากับแปดถ้าสถิตินี่มาบนบ่พอ
มาบนมาบน
สถิตินี่มาบนดีนะพี่น้องเด้อเด่นที่ห้านะครับผมศูนย์ห้าสองห้าแปดห้าเน้นสามคู่ งวดที่แล้วก็มาชุดเน้นนะพี่น้องมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้ามาเจ็ดเก้า นะครับศูนย์แปดสองแปดหกแปดเป็นตัวรองสามตัวนะครับเด่นทั้งสองหางบอบอสีเขียวให้นะบอกว่าเด่นเนี่ย
สีเขียวบ่
เออไปเลยเด่นซ้ำกัน นะครับผม มาเด่นซ้ำกันนะพี่น้องเด้อแปดศูนย์ห้า แปดสองแปดอ่าถ้าผู้ใดมักสามตัวท่านผู้ชม บ่าวเท่าก็ได้ไว้เลยที่แปดสองแปด จัดสามตัวไว้เลยงวดนี้ตรงๆครับผม
เมื่อกี้ซื้อลอตเตอรี่ไปอยู่นี่ลอตเตอรี่มาขายนี่
นี่แหละพอ
มัดนี้นะ
แม่นครับผม
อืม
เพราะว่ามันออกหามออกเบิร์นมาสองสามงวดใช่ไหมเจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่สี่เก้าเจ็ดเก้างวดนี้จะเป็นแปดสองแปดทนตัวข่าวถามมันออกเลขดังพี่น้อง
อืม
นะครับถ้าออกเลขดัง อะไรก็เป็นไปได้เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับผมเอาขอบคุณพ่อแต้มครับผม
ครับผมครับผม
นะครับให้โชคๆมันๆนะพ่อเนาะ
ครับผมให้สุขๆมันๆค่อยเข้าตรงๆอีก
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ